ไปตามหาหมู่บ้านที่เขายังนับถือผีอยู่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยเขานับถืออะไรจ๊ะ
ก็ผีค่ะแบบอยู่กับผีอย่างงี้
โอ้โหมืดตึ๊บเลยโอ้
บ้านใหญ่เนี่ย
บ้านใหญ่มาก
ไอ้คนไหนมาได้
เป็นโซน
โอ้มาชักคนไหนเลย เฮ้ยนี่กลับมากลับมากลับมา
นุ่นห้วยโทนก็ไม่สำเร็จนุ่นป่ากำก็เกือบจะสำเร็จแล้วไปขี่ให้ถึงไป
ใครแม่งบอกง่ายวะ
เขาบอกว่าทางลูกรัง 50 เมตรสุดท้าย แล้ว 6 กิโลเนี่ยเป็นทางเรียบๆแตนๆมันก็เรียบอยู่นะ มันไม่ได้ลาดยาง
แม่งไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงเลย
GS Trophy EP ที่เท่าไหร่แล้ว
5
EP ที่ 5 แล้ว
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะพ่อ
เราโชคดีมากๆเลยนะที่เราเนี่ยนอนที่บ้านหลังนี้ ถือว่าเป็นบุญของเราจริงๆเพราะว่าพี่จ๊าบเจ้าของบ้านเนี่ยเขาอนุญาตให้เรานอนเขาไม่ได้เปิดให้เป็นที่พักให้คนมานอนได้ปกตินะครับ
อ่าฮะ
อาจจะว่าเราอ่ะโชคดีที่มาเจาะแจ๊ะกับเขา แล้วก็คุณตาหยีก็เนียนไงก็นู่นนี่นั่นโน่นแล้วทำโอยตาหยีขี่ไม่ไหวเกียร์งอนู่นนี่พี่จ๊าบก็ไม่เป็นไรครับคุณพ่อ
เออว่างั้นนอนนี่นอนนี่นอนนี่
นอนที่นี่ก็ได้ครับ
เราก็เลยไม่ปฏิเสธ
ขอบคุณครับพี่
เรารีบรับไหว้เลย
วันนี้เราจะไปพิชิตหลังคาเมืองน่านครับไปลุยกันดีกว่าครับไปเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ ตาหยีเนี่ยนะครับก็บอกว่าเราเนี่ยเป็น EP ที่ 5 นะฮะ
ผิดครับ
EP ที่
ผมเพิ่งกินชาริสมาเข้าไป ผมก็เลยคิดขึ้นมาได้ครับความจำผมกลับมา
ครับ
EP 6 ครับท่านผู้ชม
EP ที่ 6 แล้ว
ครับ
โอ้โห ผ่านไปแป๊บๆนะครับ EP 6 แล้ว
เวลาผ่านไปเหมือนโกหก
นี่คือ GoPro 10 ครับก็ในวันที่ออกอากาศทุกคนก็น่าจะได้ใช้กันไปแล้วหลายๆคนนะครับ GoPro 10 เนี่ยข้อดีของ GoPro 10 Black เลยก็คือว่าหลักๆเลยที่มันเจ๋งกว่าก็คือว่าที่มันดีขึ้นพัฒนาไปเนี่ยคือเรื่องของชิปครับ ชิปมันจะประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ปกติที่เราเคยเจอปัญหาอะไรที่มันช้าๆอะไรเนี่ยมันจะไม่ช้าอะไรเห็นปะเร็วมากปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ทุกอย่างมันประมวลผลได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เขามี coating ที่เคลือบหน้าเลนส์มาให้ถ้าเผื่อเราจะใช้แบบสมบุกสมบันเนี่ย หน้าเลนส์เราจะใสอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างที่ดีมากๆเลยคือ slow ครับ frame rate เนี่ยมันจะ double เข้าไปอีกนะฮะมันจะ slow ได้เนียนแล้วก็ละเอียดเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวจะลองถ่ายช็อตแบบมอเตอร์ไซค์ปัดล้อแล้วก็เห็นฝุ่นออกมาอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อดีของ GoPro 10 เลยซึ่งเดี๋ยวเราจะรีวิวกันว่ามันเป็นยังไงไปลุยกันต่อครับไปให้ถึงเปียงซออยู่ทางด้านบนโน้นนะครับผมหลังคาของบ่อเกลือครับ ไปถึงครับทริปนี้
ทางมันชันอยู่นะพี่ เละด้วยค่อยๆครับ
เดี๋ยวพ่อไม่ไหวแน่ๆ ไม่ได้อยู่เลาะเส้นนี้อย่างเดียวเลยไม่จะไหวเหรอวะ ลองก่อน
ตรงนั้นแหละ ผ่านไปครับพี่ชอนผ่านไปครับผ่านไปครับผ่านไปครับพี่อี
ทำไมไม่นั่งแล้วตีนเลียมา
นั่งพี่
ฮะ
นั่ง
แล้วมันล้มได้ไง
ลื่นอ่ะพี่
แล้วมึงไปออกนอกรูทำไม มึงออกนอกรูทำไม มึงเห็นรูที่กูมาไหม ทำไมไม่มารูเดียวกัน นี่ไงมาแล้วมาแล้วโย่เดิน ไม่กล้าลง ไปแล้ว
กลับรถก่อนก็ได้พี่ ขึ้นไปกลับข้างบนก่อนก็ได้ไม่ขับผมครับพี่
ดูทางแล้วไว้ก่อนก็ได้ไม่จำเป็นขึ้นง่ายเอาขึ้นง่ายไว้ก่อนครับ
นุ่นรถไปไหนอ่ะ
รถมันวิ่งช้าเดินมาเร็วกว่า
ท้ายปัดรอบแรกคิดว่าจะไม่ล้มแล้ว
มันปัดทั้งไอ้นี่เลยนะพี่นะ
ชอบทำพี่แบบ เสียอารมณ์อ่ะน้องเก่งแล้วมาถึงแล้วพี่ก็แบบดีใจไปแล้วอ่ะ
มันไม่ใช่เก่งไม่เก่งพี่มันลื่น
แต่พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมชอนต้องไปเลนนั้น
ไปไหนครับพี่
มึงออกไปทางซ้ายนั่นน่ะ
จริงป่ะพี่
ใช่นี่ไงรอยล้อรถพี่อะพี่เป็นงู
ก็กูมาตรงๆตรงนี้ไง
พอพี่ชอนเริ่มเปลี่ยนลายครับ
มันเลอะ
เลอะมึงแค่กลัวเลอะ มึงเลยล้มไง เพราะว่ามาเลนเนี้ยกูบี้จนมันแน่นมาให้หมดทั้งสองคันแล้วไง
เหรอพี่ เดี๋ยวไอ้นี่ไม่ใช่ปัญหาพี่ขาขึ้นดีกว่า
พูดดังๆก็ได้พ่อ
อ๋ออันนี้เหรอรูรอยเนี่ยเหรอ
ไม่เอางี้เนี่ยลงมาให้ทุกคันก็เลาะซ้ายทำเป็นร่องมาทุกคันนะมีเด็กฉลาด
ออกขวา
กลัวเลอะ พอร่องที่พิลิมาเนี่ยมันเลอะมันเป็นร่องลึกไว้แล้ว ออกขวาเทกระจาดตรงนี้
ครับ
อ่ะออกขวาแล้วมันล้มตรงนี้
เทกระจาดตรงนี้
ไหล
มันต้องมาเทกระจาดตรงนี้
เสียดายรถผมอยู่ข้างบนพอดี
เดี๋ยวเอาลงให้
ไม่เป็นไรสตาร์ทไม่ค่อยติดแล้ว
เขาบีเอ็มนะคุณเขาชึ่ง
หมายความว่าถ้าไม่ใช่เจ้าของเนี่ยมันจะสตาร์ทไม่ติดเพราะมันมีระบบไอ้ security ของเขา
คือตรงนี้เนี่ยมันก็เป็น feel แบบ biker ขี่ขึ้นมาแล้วก็มาพิชิตแล้วก็มานอนดูวิวที่มันว้าวบ้านเปียงซ้อเนี่ยสูง 1,400 เมตรจากน้ำทะเลแต่บ้านหยุดเวลาที่สปันเนี่ยสูงประมาณ700ตรงนี้มันก็จะหนาวกว่าถ้ามาหน้าหนาวนี่หนาวอีกเลยคือโซนตรงนี้บ้านสจุกสะเกียงเปียงซ้อเนี่ยนาขั้นบันไดที่เนี่ยมันจะสวยมากๆเลยเพราะว่าเขาพยายามเปลี่ยนให้คนปลูกข้าวดอยเขาบอกว่าข้าวดอยเนี่ยปลูกไร่หนึ่งเนี่ยถือว่าคุณได้ปริมาณผลผลิตอยู่เกวียนหนึ่งสมมุตินะแต่ถ้าคุณมาปลูกเป็นนาขั้นบันไดเนี่ยคุณจะได้ผลผลิต3เกวียนได้เยอะกว่าในพื้นที่เท่ากัน
ยังไม่ได้มีโอกาสกินข้าวดอยเลยอ่ะ
เมื่อวานก็เห็นนั่งกินนั่งเศร้าอยู่คนเดียวรอเข้าลิงเพราะว่าไม่ได้ขึ้นไปดูที่ระเบียงห้วยโทน
นี่ข้ามวันแล้วยังขยี้ต่ออีกเนี่ย จบไปแล้วมันจบไปแล้ว
ระเบียงบ้านห้วยโทนสวยกว่านี้อ่ะชอน
สวยกว่า
สวยกว่า สวยกว่า
ไม่เถียงอ่ะก็ขึ้นไม่ได้อ่ะ
สวยกว่าสวยกว่าเพราะคุณไม่ได้เห็นนั่นแหละ
กูจะเดินขึ้นไปมึงก็บอกไม่ต้องขึ้นมา
ก็เดี๋ยวขามึงเจ็บกูเป็นห่วงมึงโอเคเดี๋ยวเราชมวิวชิวๆกันแล้วเดี๋ยวเราก็ไปตามหาหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวลัวบ้านเนี้ยยังเป็นแบบอยู่แบบวิถีดั้งเดิมเลยแล้วที่สำคัญก็คือว่าความเชื่อของเขาเนี่ยคือเขาก็ยังนับถือผีกันอยู่นะครับ
จะอยากไปดูมาก
อยากไปดูว่าเขาคิดยังไงเขาเชื่ออะไรยังไงนะคุณเป็นคนชอบเที่ยวมิวเซียมอะไรแบบนี้แล้วอันนี้คือพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต
รายละเอียดเป็นยังไง โอเคต้องไปดู
ครับ
พ่อตามสบายเลยจับอยู่สองคน เอ้ย ไม่เอาแม่งแล้วเฮียลื่นชิบหาย
นู่นนู่นนู่นส่งไปเลยนะชิดขวา
ทางขวาขึ้นง่ายกว่าครับ
ชิดขวาแล้วส่งไปเลย ตอนนี้เรากำลังจะไปบ้านป่ากำครับเป็นบ้านของชาวลัวะนะฮะซึ่งเราก็ เข้ามากันประมาณ3 คันแล้วเพราะตาหยีถอดใจแล้ว แล้วก็นั่งรถมาแล้วเพราะว่าผมก็กังวลว่าทางมันก็เป็นทางเอนดูโรนะครับแล้วก็ถ้าฝนตกขึ้นมาเนี่ยดูดิเมฆ ขากลับนี่ หารือหันแน่แล้ววันนี้เราต้องเข้าไปดู วิถีชุมชนตรงนี้เสร็จแล้วต้องออกมาข้ามเขา1 ลูก2 ลูกเพื่อที่จะไปให้ถึง ภูลังกา นี่ บ่ายโมงครึ่งแล้วเรามีเวลาอีก1 ชั่วโมงที่จะเข้าไปแล้วออกมา
จะทันไหม
ก็มันต้องอยู่ฝีมือคุณนุ่นน่ะ
ก็ผมก็ตามได้นะ
นี่ ไม่ใช่นุ่นห้วยโทนแล้วครับ ตอนนี้เป็นนุ่นป่ากำ
อันนี้ <laughs>
เดี๋ยวดูว่านุ่นป่ากำจะทำสำเร็จหรือเปล่าเพราะว่า
เฮ้ย แต่เมื่อกี้
ไม่มีคำว่านุ่นห้วยโทน
ท้ายสู่นั้นมันเหมือนจะดับแต่มันไม่ดับนะ
มันไม่ดับมัน traction มันคิดให้แล้ว
มันไม่ดับ
มันไม่ดับไม่ต้องกลัวกำคลัตช์เลยนี่เราวิ่งมาตั้งนานนะ
อย่าบอกนะ2 โล
เหลืออีก3 กิโล
เอ้ยก็เยอะอยู่
คุณนุ่นเก่งแล้วนุ่นป่ากำ
ครึ่งทางแล้วนี่
ประมาณครึ่งทางชอนเป็นไงบ้าง
ยังโอเคอยู่
ไหลๆไปเรื่อยๆ
กูยังสู้เลยชอน กูไม่ได้เก่งเฮียนะกูมีแต่ใจล้วนๆเลยสัตว์
กูนี่ พุ่งลงเดียวมึงไม่เห็นเหรอเบรกก็ไม่ได้ล้อหน้าก็ไม่อยู่ไปถึงครับ ตาหยีสบายสุดเลย เราใกล้ทำสำเร็จแล้วครับ บ้านป่ากำครับ บ้านป่ากำที่เราจะไปอยู่ข้างหน้านี่แล้วครับ ดูจากหลังคาบ้านจะเป็นบ้านทรงของชาวลัวะเลยนะครับ นี่เป็นบ้านดั้งเดิมของเขาโหดใช้ได้เหมือนกันนะ เอารถเล็กๆมาจะดีกว่ารถใหญ่ๆอย่างนี้
เอาอย่างดันมาดันมาฝั่งนี้เลยเดี๋ยวดันมาฝั่งนี้
คาเกียร์อยู่ไหม เราบอกนะ
คาเกียร์เยอะอย่าเพิ่งนะพี่เบย์อย่าเพิ่งคนเดียวนะ1 2 3ฮึบนะ1 2 3ปุ๊บค่อยๆพอแล้วจบอยู่เฉยๆเดี๋ยว
เบรก
ไว้ก่อน
นุ่นห้วยโทนก็ไม่สำเร็จ นุ่นป่ากำก็เกือบจะสำเร็จแล้ว ไปขี่ให้ถึงไปขี่ถึงไป100 เมตรสุดท้าย
อยู่แล้ว อันนี้มันขึ้นไม่ได้
ฮะ
ลื่น โหดูดิ ไม่มีกริปเลยอ่ะ
เมื่อกี้มาล่องไหนอะมาล่องไหน
ตามอาจารย์ชอนมาอาจารย์ชอนแฟดกูแฟดตามเลย
ตอนแรกอยู่ฝั่งนี้พี่
อ๋อ
โอ้โห คุณ ต้องทำแบบผมนี่ไปค่อยๆไหลไป โอ้โห มันต้อง อะไรนะครับ ผมโหนมาตลอดทางคุณภูผมดูทางให้สักเขา
เหรอ
ครับ
ทางไม่เข็ดเหรอคันนี้ กลับด้วย รถไถทุกครั้งเลยนะ
คันนี้โอเคแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ผมลงมาอย่าง ไม่มีเหงื่อสักเม็ดหนึ่งเลยครับทำไมพวกคุณเหงื่อโชกกันขนาดนี้ครับ
ใครแม่งบอกง่ายวะ
เขาบอกว่าทางลูกรัง50 เมตรสุดท้ายแล้ว6 กิโลเนี่ยเป็นทางเรียบๆแตนๆมันก็เรียบอยู่นะ มันไม่ได้ลาดยาง
ไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงเลย ข้อมูลที่ได้มาก่อนที่จะมาเนี่ยแม่งไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงเลย เป็นทางปูนแล้วก็ลูกรังกรวดๆ50 เมตรสุดท้าย ไอสัตว์แม่งหินอยู่5 กิโล
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอันนี้คุณตาหยี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรนะคะชื่อเล่น
นาค่ะ
นา
นา
ค่ะ
น้องนากับน้องอะไรคะ
น้องวันค่ะ
น้องนากับน้องวันน้องนากับน้องวันเป็นคนชาวลัวะปายปะหมู่บ้านนี้ปะ
ค่ะค่ะ
อ๋อเหรอเขาอยู่กันมาบ้านแบบนี้มาตั้งนานละตั้งแต่กี่ปีแล้วมั้ยรู้ไหมหรือตั้งแต่
ค่ะ ประมาณ100กว่าปีเกือบ 100 กว่าปีอะค่ะ
100 กว่าปี
100 กว่าปี
เพราะว่าใช่ค่ะพ่อตาของหนูก็อายุเกือบ100แล้วค่ะ
คุณตาอายุเกือบ100อยากเห็นคุณตาอายุ100 ปีอ่ะเขาทำไงอ่ะ
ตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบายค่ะ
อ้าวเหรอโอ้ย
อ๋อเหรอ
แต่บ้านหลังนี้คือเข้าบ้านไม่ได้
ไม่ได้โอเคได้ครับเราเดินไปดูตรงไหนได้บ้างคะ
ค่ะโซนข้างบนได้
บ้านเราเนี่ยคือไม่มีผนังใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นหลังคาคลุมไปเลย
ค่ะ
อ๋อจนถึงพื้นเลย
ใช่ค่ะ ฝั่งนู้นยังไม่ถึงพื้นแต่ว่าฝั่งนี้คือแบบว่าจะเอาให้ถึงดินนี้ค่ะ
ให้ถึงดินเพราะเวลาฝนตกมามันก็จะได้ไหลไปเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วนี่เป็นทางเข้าทางออกทางเดียวเหรอคะหรือว่า
ใช่ค่ะ ทางเดียวเลยค่ะ เพราะว่าเป็น
คือ
พิธีของเขาอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะค่ะ
เป็นพิธีของเราก็คือต้องเข้าบ้านทางเดียวออกทางเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
แล้วข้างในมีแบ่งเป็นห้องห้องไหมคะหรือไม่
ก็ แบ่งค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ส่วนมากข้างในบ้านก็จะเป็น4ห้องค่ะ
แบ่ง
สี่ห้อง
สี่ห้อง
ใช่ค่ะ
แต่ก็คือเป็นหลังคาเดียวกันแบบเนี้ยทั้งอัน
ใช่ค่ะ
อื
เออเจ๋งดีนะพ่อนะไม่มีผนังไง
ม อืม
ดูจากข้างนอกสวยนะเนี่ย
ค่ะ
อืมสวยสวยสวย
เป็นสถาปัตยกรรมที่คุณว่าผมว่าสวยกว่าที่เราเห็นนะ
เจ๋งอะ โซลาร์เซลล์อันนี้ก็อยู่มา100 กว่าปีแล้วเหรอ
ไม่ถึง
ไม่ถึงค่ะ
เพิ่งมาครับ
เราเห็นสถาปัตยกรรมบ้านแล้วไปดูกันข้างในดีกว่านะฮะ
ครับ
ค่ะ
ข้างบนใช่ไหมคะ
ลึก
ค่ะใช่ค่ะ
มีแบบนี้กี่หลังคะในหมู่บ้าน หรือว่า
ประมาณตอนนี้เหลือ10กว่าหลัง
10 กว่าหลัง
บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่ต้นฉบับเลยอย่างนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเหมือนเป็นบ้านต้นแบบ
ใช่ค่ะ
ของชาวลัวของเราเลยใช่ไหมครับของลัวของชาวลัวปาย
ใช่ค่ะ ค่ะ เขาเรียกว่าบ้านฮีตค่ะ ภาษาพวกหนู
บ้านอะไรนะจ๊ะ
บ้านฮีตค่ะ
บ้านฮีต
ๆบอกว่านี้นี่คือเป็นคนที่ทำพิธีกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือเมื่อก่อนเรานับถืออย่างตอนนี้เรานับถือศาสนาอะไรจ๊ะ
อ๋อ
ศาสนาคริสต์ค่ะ
ศาสนาคริสต์ใช่ไหมแต่ก่อนที่นับถือศาสนาคริสต์เนี่ยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอย่างเงี้ยเขานับถืออะไรจ๊ะ
ค่ะ ก็ผีค่ะ แบบอยู่กับผีอย่างนี้ค่ะ
ผีหมายถึงว่า
ทำพิธีกรรมของตัวเองใช่ค่ะ
บรรพบุรุษพ่อแม่เราหรืออะไรอย่างงี้หรือว่า
ใช่ค่ะมัน
คนที่เรานับถืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือนับถือพวกบรรพบุรุษผีอะ
ครับวิญญาณจิตวิญญาณอะไรประมาณนั้น
จิตวิญญาณอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วมันเราจะมีแบบผีที่แบบที่เรานับถือเขาจะมาคอยช่วยปัดเป่าโรคภัยอะไรอย่างนี้ความเชื่อเป็นแบบนั้นหรือว่ายังไง
เป็นแบบนั้นค่ะ
อ๋อ แล้วตอนเด็กๆเราเชื่อไหม
ตอนเด็กเชื่อค่ะเพราะว่าไม่สบายก็จะมาที่บ้านหลังนี้
เหรอ
บ้านนี้
ค่ะ
อ๋อ
บ้านหลังนี้คือจะยืนตรงบันไดนานไม่ได้นะคะ
ได้ เอาไม่ได้เหรอเพราะว่าอะไรคะไม่ดี
เพราะว่าเป็นความเชื่อของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เขาห้ามยืนตรงบันไดนาน
ใช่ค่ะต้องรีบเข้าไปในบ้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นความ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ลองนี้ได้
ต้องรีบเข้าไปเลยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะเพราะว่าถ้าเรายืนนาน เหมือนว่าความเชื่อของเขาคือผีของเขาจะผลักเราลงมา
อ๋อผีจะผลักให้ล้มตกกระได สวัสดีครับสวัสดีครับเขาถามแม่แม่ทำอะไรอยู่จ๊ะ
แม่ทำ แม่คุยไม่ค่อยได้
คุยไม่ค่อยได้แล้วเนาะแม่ก็จะสานอย่างนี้ตลอด
ใช่ค่ะสานอันนี้ตลอดเป็นอาชีพประจำ
เป็นอาชีพประจำ
เขาสานอะไรนะ
เสื่อ
ปูนอนอ๋อเราจะนอนด้วยเสื่อที่ทำมาจากไม้ไผ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือทำจากไม้ไผ่ ทำจากไม้ไผ่แล้วอาหารการกินเรากินอะไรยังไงล่ะเป็นหลัก
ก็ ทำอาหารตามที่ได้มาจากป่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ได้อะไรก็กินแบบนั้นค่ะโดยที่เราจะไม่ซื้อจากข้างล่าง
ไม่ซื้อจากข้างล่างเลย
ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้จะไม่ซื้อจากข้างล่าง
ความเชื่อเราคืออะไรครับ
ไม่กินตั้งแต่เมื่อก่อนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อก็คือมีความเชื่อว่าของที่จากข้างล่างเราก็จะไม่กินเราก็จะหาของในป่าเนี่ยกินเองคือโซนนี้ก็คือโซนที่เอาไว้รับแขกอะไรอย่างนี้ไหมนั่งกินคงกินข้าว มานั่งกินข้าวกันนะกินกันตรงนี้เลยใช่ไหมจ๊ะ
ขอโทษนะคะถ้าสมมติว่าหนึ่งคนเสียก็คือจะทำศพข้างในนี้
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนทุกคนอยู่
อ๋อหมายถึงว่าพิธีศพจะอยู่ข้างใน
ใช่ค่ะ
แล้วต้องมาบ้านหลังนี้ทุกครั้ง
ใช่ค่ะสุดท้ายต้องมาบ้านหลังนี้
แต่ข้างในนี้จะเป็นอะไรจะห้องนอนหรือว่ายังไง
ห้องนอนค่ะ
ห้องนอน
ห้องนอนค่ะ
ก็คือจะแบ่งเป็นห้องห้อง
จะดูไหมคะ
ขอดูได้ไหมฮะเปิดดูเฉยๆก็ได้ครับเป็นไม้นะครับขอดูเฉยๆ เจ้าของอนุญาตแล้วโอ้ดีจังเลย โอ้โหมืดตึ๊บเลย โอ้
บ้านใหญ่เนี่ย
บ้านใหญ่มากก็จะแบ่งเป็น ห้องห้องใช่ไหมครับ ขออนุญาตชะโงกเข้าไปดูส่องไฟนิดนึง
เข้าได้นะคะ
เข้าได้ใช่ไหมฮะ
ถ้ากล้าเข้า
หน่อยๆนิดนึง
เดี๋ยวนี้หนูก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไป
อ๋อผมขอส่องดู เป็นห้องอ๋อข้างในก็มีเตาเหมือนกัน ข้างในก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้น อ๋อแต่คือข้างในมืดเลยเขาไม่ใส่ไฟใส่อะไรเลยอ่ะ
ไม่โดนค่ะ เพราะเจ้าของอนุญาตแล้วค่ะ
อ๋อนี่มีคานไม้อะไรเงี้ยคือก็จะเป็นบ้านที่คุมด้วยหลังคาจากยาวลงไปถึงข้างๆเลยไงแล้วข้างในก็แบ่งฮะ ทำไมมึงให้กูเข้าไปดิไป เข้าตรงนี้ได้นะ เป็น
โอ้มันชักเขาไหนเลย
เฮ้ยนี่กลับมากลับมากลับมา
ให้เข้าสุดแค่นี้
แค่นี้แหละสองห้องพอ
เข้าถึงตรงนี้
เขาตรงนี้ค่ะโอเค
ใช่ค่ะ
ได้อันนี้เขาเรียกอะไรครับอันนี้เหมือนที่เอาไว้กันสิ่งไม่ดีป่ะครับ
ใช่ค่ะใช่
แม่ฮีทนี่เขามีความสำคัญยังไงกับชนเผ่ากับเผ่าของเราความสำคัญ
ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นต้นแบบของหมู่บ้านเลยในการทำพิธีกรรมหรือว่า
เวลาจะทำพิธีเหมือนกับพิธีแรกของปีก็จะต้องเริ่มจากบ้านหลังนี้ก่อนจะใส่ข้าวก็เริ่มจากบ้านหลังนี้
ใช่ค่ะ บ้านหลังนี้
อ๋อ
อะไร
ค่ะ
หมายถึงว่าทุกการทำพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นพิธีเกี่ยวข้าวลงปลูกพืชเกี่ยวข้าวหรือว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เผาไร่
ทำบุญทำอะไรต่าง
ตั้งแต่เด็กแรกคลอดเลยพ่อว่า
ใช่ค่ะ
ๆเหรอเด็กแรกคลอดด้วยไหม
ประมาณนั้น
ไม่เกี่ยว
ประมาณว่าอ๋อ
ไม่
อันนั้น
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
ถ้าคลอดลูก
ค่ะ
<laughs> อะไรนี้
เอาเหรอ
ถ้าคลอดนั่นคือต่างหาก
จะไม่
แล้วไปไหนอะ
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสามีภรรยาก็คือสามีจะเป็น
คนทำคลอดให้
ใช่ค่ะแล้วก็เป็น ญาติคนนั้นคนใดคนหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
อ๋อคือญาติญาติแล้วอย่างแม่ฮีทตัวนี้ก็คือถือว่าถ้าจะทำพิธีเขาก็ต้องเป็นคนเริ่มทำพิธีให้ก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นคนเริ่มเกี่ยวข้าวก่อนหรืออะไรก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพิธีหลักๆมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ถ้า ใช่เกี่ยวข้าวปลูกข้าวแล้วก็
เวลาหูดดอกแดง
ตอน พิธีดอกแดงอะค่ะ
ดอกแดง
ที่เกี่ยวข้าวเสร็จหรือว่าเก็บของจากไร่ทุกอย่างเสร็จก็ต้อง บ้านหลังนี้ก็จะเป็นคนทำพิธีอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเอามาทำพิธีก่อนที่จะเอาไปขายหรือก่อนที่จะไปกินหรือก่อนที่ไปแบ่งกัน
ใช่ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อ๋อก็ยังใช้วิถีดั้งเดิมอยู่เลยเนาะแล้วเวลาเห็นที่บอกว่าเมื่อก่อนที่
ไม่สบาย
ไม่สบายเนี่ยเราก็ต้องมาให้แม่ฮิตเนี่ยเป็นคนทำให้ทำพิธีให้
ใช่ค่ะ
พิธีกรรมต่างๆเนี่ยเขาถ่ายทอดให้คนอื่นไหม
พิธีกรรม
จากแม่ฮีทคนนี้ณวันนี้
อันนี้ต้องขอโทษนะคะคือคนนี้ต้องแบบเสียก่อนนี้ค่ะถึงจะส่งต่อได้
อ๋อต้องเสียก่อน ถึงจะส่งต่อ
แต่ต้องเป็นลูกหลานเฉพาะบ้านนี้
ลูกหลานของเขาของพ่อบ้านนี้เท่านั้นอ๋อก็คือหมู่บ้านนี้ก็คือหมู่บ้านที่เป็นชาวลัวะปายเนี่ยหมู่บ้านเดียวเท่านั้นนะครับที่มีในประเทศไทยถูกไหม
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ที่อื่นก็จะเป็นชาวลัวะที่มี วิถีอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ที่ไม่เหมือนกับที่นี่
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็จะ
โอเค
เหมือนกับกลายเป็นรั้วถิ่นไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะส่วนมากเขาจะนำชีวิตของคนพื้นเมืองมาใช้
อ๋อก็คือ คนเมือง
ใช่ค่ะ
อ๋อ คือตรงนี้คือจะเป็นจุดที่จุดสำคัญของบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือถ้าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือฝั่งตรงกันข้ามกับฝั่งที่เราเข้าบ้าน
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเป็นฝั่งทิศนี้แหละถูกไหมพิธีศพพิธีอะไรก็คือจะทำตรงนี้
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราไปฝังคนนั้นเสร็จใช่ไหมคะเขาจะมีอีกพิธีอีกแบบหนึ่งที่เหมือนกับว่ากระบุงเล็กๆนั่นค่ะเขาจะมาห้อยไว้ตรงนี้ประมาณ10
ที่กระบุงเล็กๆนะ เอามาห้อยไว้
วัน
อ๋อแล้วในกระบุงใส่อะไรไว้
ใส่
เขาเรียกว่าอะไร
ที่เขา
เวลาถ้าสมมุติว่าพวกหนูจะออกไปข้างนอกใช่ไหมคะพวกหนูก็จะเอาข้าวแล้วก็เอาใบชะพูนั้นแล้วก็เอา
มาขออนุญาต
เขาเรียกว่าเอาอาหาร
ปูนพวกนี้ค่ะเอาอาหารมาขออนุญาตคนนี้ก่อนค่ะว่าเราจะไปข้างนอก
ก็คือเอาเครื่องเส้นไหว้
ใช่ค่ะ
มาแขวนไว้ตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ
ของบ้านแม่ฮีทเนี่ยแหละถูกไหม
ค่ะ
ก็เราจะมาแขวนณจุดนี้ตรงนี้เลย
ค่ะ
ทำพิธีก็คือตรงเสาตรงนี้เลยเหรอต้องเสาต้นนี้ด้วยตรงจุดนี้อย่างเดียวใช่ไหม
จุดนี้จุดเดียวค่ะ
อ๋อมายืนหนูก็จะมายืนตรงนี้แบบนี้เหรอแล้วก็ขอมองขอตรงเนี้ยเหมือนเราเชื่อว่ามี
ใช่ค่ะแล้วก็มาขอ
พูดผีเทวดาที่ปกป้องเราอยู่ตรงเนี้ยเราก็มาขอ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มันเป็นทริปที่สุดยอดมากเลยนะครับวันนี้
ได้ทุกรสชาติเลยครับ
นะฮะคือเราได้มาเห็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของเขาเรียกว่าเหมือนคนป่าชาวเขาอะ
ครับชาวเขาครับ
ชาวเขา
ชาวเขาได้แบบใช้ชีวิตเหมือนคนป่าถ้าพูดตรงๆก็คล้ายๆกับชาวมันนิที่เราไปดูอะ
ยัง ใช่วิถีดั้งเดิมเขายังยึดถือกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่คือถ้าคนยุคที่เป็น รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่ของเขาเนี่ย
ครับ
ก็ยังทำตามพิธีกรรมนับถือผีเหมือนเดิมแต่พอรุ่นลูกๆหลานๆเนี่ยเขาก็เริ่มนับถือคริสต์และไปเรียนในเมืองและ
ครับ ก็เริ่ม กลาย ครับ อือฮึ
อีกหน่อยเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หลงเหลือให้เราเห็น
อ่าใช่ใช่
ใช่นี่เราถือว่าเราโชคดีนะครับที่เรายังได้เห็น
ครับ ใช่
สถาปัตยกรรมแบบนี้ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตพ่อที่ได้เห็นแบบนี้ครับ
นะจริงๆแล้วเส้นทางเนี้ยถนนแบบเนี้ยถ้าใครมี skill อะมาได้แหละนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าใครที่
อืม
skill ยังไม่ดีก็
ขึ้นรถมาครับ
ขับรถมาดีกว่านะครับรถ four wheel มาถึง
<laughs> Four wheel
หรือมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆที่ถีบดันได้อะอย่างนั้นอะมาถึงได้รถใหญ่ๆถ้ามาคนเดียวก็อย่ามาเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครช่วยยก
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับมัน ใช่
ล้มไปแล้วจะเหนื่อย
ล้มไปแล้วเหนื่อยครับผมใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ครับผม
<laughs>
นิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมชาติรถล้ม
นิดหน่อย โอ้ยเดี๋ยวกลับไปนี่ผมให้คุณไปเรียนเลย Enduro Park เนี่ยคุณต้องเรียนแล้วแหละ
ติดต่อให้ด้วยผมอาจารย์ชอนไปเรียนเป็นเพื่อนผมหน่อยเออ
ไปด้วยครับ
เอาละครับ EP นี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะ GS ครับ
ครับ
สุดยอดไปเลยนะฮะ
อือฮึไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่
ไปทุกที่นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณชุด
โอ้โห
Trotec ด้วยรวมถึงอุปกรณ์ที่ตกแต่งรถของเรามาด้วยปกป้องได้อย่างดีนะครับติดตามกันได้
ครับ
EP หน้าครับสนุกแน่นอนฮะเราจะเดินทางกันต่อครับจากน่านจะไปที่ไหนติดตามกันสวัสดีครับ
ติดตามครับสวัสดีครับ